เอ้าเรียกดิ
เมียว
คุณแมวไหนคุณโชค โชคโชคเออโชคไหนปังปังไหนปังปัง ปังปังรวยอย่าจับมันนะลูกหนูไม่จับมันลูกไม่จับมันลูก เออไม่จับไม่จับมันนะ
ดูไอ้รวม ดู เมื่อกี้ไอ้โชคมันมองกล้องอะ
เดี๋ยวมันกัด เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวไปหาหมออีก
แกไอ้ปังมันมองกล้องเมื่อกี้
เออ
ปัง ปังเมียว
ป้าป้า
เออ ปังปัง ไอ้รวยนี่ไอ้รวยมันไอ้รวยมันนี่แหละ รวยมันนั่งกับยายแหละ ไอ้โชคมองแล้วไอ้โชคมอง รวยโชคมันมอง <laughs> เออมาเดี๋ยวดึงอันนี้ออกมาตรงนี้ก่อน
ได้แล้ ว
เฮ้ยดูอะไรรวย
ไอ้รวยมันไปนู่นเลยไปยืนนู่นไปอยู่กันสามตัวเลย อ่ะ ดูสิ เห็นไหมสกายเห็นไหม เออ
แกทำไมไอ้ปัง
ไอ้รวยไอ้โชคอย่ามากัดนี่นะ
ไม่ใช่ไอ้ปัง
ไอ้ปังอย่ามาถูเลยสกปรก ไอ้ห่านี่
ไอ้เหี้ยจำแกตัวนี้แกให้มันขึ้นมาไหม
นั่นน่ะหมาไอ้เนี่ยของใครก็ไม่รู้นะ
ของพี่ฝ้าย
เยอะจริงๆเลยนู่นน่ะ
ไอ้อ้วนตาบอด
เออ แมวเยอะเยอะ
ไอ้อ้วนตาบอด ไอ้อ้วนตาบอดแกรู้
<laughs>
ตาบอ
อืม เสียงโตกรีดกัดแหละ
ไม่ปาใช่ไหม
เออ
ปังดื้อไม่รวยดื้อไม่
ไปนั่งทางหน้ามันดิ
โชคดื้อไม่
นั่งทางหน้ามันดิเออนั่งดูมันทางหน้ามัน
มันมองอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหนเออ เออนั่งสามตัวเลยโอ้โห
มาม่า
เออ
อะ
เออ
มันนั่งเล่นอยู
มันนั่งเล่นอยู่ลูกไม่ให้มันเข้าเสื่อหรอกเดี๋ยวมันไปขนหลุดอยู่ในเสื่อ
่ เดี๋ยวมันคัน
อย่าเข้าไปในเสื่อนะให้สกายนั่งได้คนเดียวนะ
เว้ย
<laughs>
เว้ย
เออ โชคโชคไอ้ยกไอ้เดียไอ้กวนมันเดี๋ยวมันจะลุกหนีกล้อง ไอ้โชคไอ้ปังปังไปแล้วไอ้ปังปังเดินหนีแหละปังปังเดินหนีกล้องละ เอาไปแล้วไปแล้วหมดเลยตอนนี้ เอ้ยมันห่วงไอ้นั่นตัวกินนะไอ้ตาบอดนะไอ้เดียไล่ตาบอดดิ
ไป ไอ้จ้าบอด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 
เออมันกินอาหารเขาน่ะ ไอ้ห่านี่
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ลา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 
อืม
นี่มันอยู่ตัวเดียวเลย
เอออันนี้อะไรนี่ไอ้ปังนี่โชค
ไอ้รวยไอ้รวย
ไอ้รวยไงอ้าว รวยเหรออันนี้รวยเหรอไอ้รวยหรือไอ้โชค
ก็
โอ้นู่นไอ้โชคไปนู่นละ
แก
อันนี้รวย
พี่นกเอายา
ไอ้รวยมันใหญ่เท่าไอ้โชคแล้ว
พี่นกเอายาให้มันกินมันก็เลยหาย
เออ เออจากตัวเท่ากีตาเนี่ย อีรวยจากตัวน้อยๆตอนนี้ตัวอ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้วอีรวยอะ
ไม่ไป
เนี่ย
ตั้งแต่อีนกมันขุนข้าวให้มันกินว่ะ แต่อีนกเอาข้าวให้มันกินดูขนมันเปลี่ยนแล้วนะ
เห็นแล้วข้าวเลยไม่รู้ให้มันกินมันก็เลยกินหมดเลย
เออ
ข้าวเนี้ยอุ้ย
ดูดิ ดูจากตัวน้อยๆอ่ะ
แม่
จากตัวแบบโซเซอ่ะ
เอาแค่มานั่งอ
ออกมานั่งได้ใช่ไหม
ไหนอะ
เนี่ย
ได้โอ้แค่แม่จะเอาออกมาหน้าผาแล้วเนาะไว้นั่นแหละไม่ต้องเอาออกมาเดี๋ยวแมวมันจะ เดี๋ยวแม่จะเอาไว้ไกวน้อง
แมวเลีย แมวเลียเลียแมว เอ็นหนูไปซื้อสาหร่ายให้น้องไหม
โอ้ยังไม่เที่ยงเลย ยังไม่ต้องไป รีบไปซื้อจัง เฮ้ยสกายเนาะยังไม่กินเลยเนาะขนมก็มีนะไปเอาขนมมานั่งกินดิ
ไม่เอา
หนอแป๊ะ
ขนมนะเอาขนมมากินดิเดี๋ยวรอแป๊บอะล้างมือยังสกายล้างมือยังลูก
ไม่อยาก
ไปล้างมือ
ไม่ล้างมือ
ไอเดียไปดูน้องที่น้องล้างมือดิ
น้องล้างมือได้
ไปดิไปดิ
น้องล้างมือเป็น
เดี๋ยวน้องจะหงายท้อง
หายได้
ไอ้ปังปังไอ้โชค
ล้างมือเสร็จยัง
โชคโชคนำโชค
ล้างมือเสร็จยัง ล้างมือเสร็จยัง
เดียพูดกับน้องนี่เพราะๆหน่อย เดี๋ยวมันโตขึ้นมามันกระโชกหกหัก มาขนมมากินเลย ไอ้โชคนั่งมองไหม นั่งมองรอเหรอรอสกายเหรอ รอสกายมาเหรอ โชครอสกายมาใช่ไหม
ไม่นะ
อ้าวมาแล้วอ้าวมาแล้วสกายมาแล้วอ๋อเดี๋ยวชายกายนั่งกินขนมนนเอาขนมไปให้น้องให้น้องกินทั้ง ไปนั่งกินทั้งหมด
แม่กินไหม
ไอเมย์ไอเปาโชค รอสกายนั่งฝั่งนู้นสกายเดินไปฝั่งนู้นนั่งลงสกายนั่งลงกินเอาห่อไหนก่อน เอาห่อไหนกินก่อน
ไหน
เอาห่อนี้กินเดี๋ยวเปิดให้น้องไง
ให้น้องแกะเองน้อง
เอา
ไม่แก่
ไม่แกะเอาแกะ
แก่แก่
แกะเอาสกายแกะเองเอา
ไม่แกะแกะไม่ได้
แกะได้นะเห็นไหม
แกะตรงนี้
พอทางในเปิดแล้ว ยายไม่กินนมหวานไปแล้วยายปวด
ทำไมมันหูนิดเดียวอ่ะ
หัวเมื่อวานน้องกินไปแค่2 ชิ้นมันก็ห่อหนึ่งก็ได้แค่นั้นแหละ
ดึงเลยไหม เอากินไหม
ไม่กิน
ให้แมวกินเนี่ย
อาจจะไปให้แมวกินนะเพื่อ น่าจะ
แม่
กินอันนั้นก็ได้กินเป็นเม็ดอ่ะ
น้อง
กินเม็ดน้อยๆอ่ะ
กินถั่วอยู่ ไม่กิน
เอาโยนให้มันดิโยนให้มันเลย
ไม่
เอา
มันกินได้เหรอลองให้มันกินดูก่อน
กินเลย มันกินได้เหรอมันกินไม่ได้หรอกไหนมันดมไม่เฉย เออ
ครูบอกว่าอย่าให้แมวกินของเค็มเดี๋ยวมันตาย
เออ
แล้วก็ให้มันกินช็อกโกแลตอ่ะ มันถึงกินช็อกโกแลตไม่ได้
กินช็อกโกแลตมันหวานไงหวานไปหวานมากไง หวานมากมันก็เลยจะน็อกกันสิ
หนูให้มันกินนิดหนึ่ง
เอ้ยมันกินไม่ได้หรอก
แต่นิดเดียวพอ
เออ แมวข่วน
มองกันหน้านั่งลง
ไปเปลี่ยนมาถ้าอย่างดีเลย
ขอกินหน่อยได้ไหม
แต่อูเปลี่ยนให้เท่าไหร่ไม่รู้300 มั้ง
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
แม่จ๋า
แต่ว่าเขาอีนกแก้วมันบอกว่ากุตรงวัดละ250เอง
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
เขาปะให้เลยอย่างใหม่อีนกไปปะมานะอีนกก็เอาผ้าคลุมไว้เลยเห็นไปปะมา
ไม่ต้องเอาผ้าคลุมเลย
ไม่จ๋าโจ
ยิ่งขอดูกระแป๋งหน่อย
เออแบ่งขี้
แบ่งขยะ
แบ่งขี้แบ่งเพื่อนดีนะน่ะแต่ถอดเสื้อผ้าเสร็จไม่ต้องให้ยายลุกเลยนะเอาไปเก็บใส่ตะกร้าเอง
แบ่งขี้ เหรอ
เออ
โอ้เก่งจังเลย
ถอดเสื้อผ้า
ใช่เหรอ
เออ พอถอดเสื้อผ้าปุ๊บก็เก็บ นู่น ถึงไอ้ตัวมันเรียกอะไร
เฮ้ย มี
เล่นไอ้นั่นเขาไม่ให้เล่นต่อหน้ากล้องเอาวางลง
ของเล่นนะ
เออไอเนี่ยปืนเนี่ยเอาออกเก็บเอาออกเออนั่นแหละ เดี๋ยวเขาไอ้นี่ ไม่แก่จะลง
แล้วรถอ่ะ
YouTube รถเล่นได้อยู่
สวัสดียัง สวัสดียัง
เออก็ อดอยู่เนี่ยให้มันได้สักหน่อย
12 นาที
เออ อัดไปเรื่อยๆกันมันก็นั่งอย่างนั้นแหละ
แม่
เพื่อนๆเข้ามากดติดตามน้องเดียหน่อยเด้อเพื่อนเด้อ
นี่ไอโชว์ด้วย
แล้วก็มีไอ้น้ำโชคด้วยนะเห็นไหม เป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้บ้านเลี้ยงไว้เอง หุ่นไอ้กินอาหารเซเว่นอย่างดีเลยพี่น้อง
ทำไมมันไม่เห็นได้โชคเลย
เออมากินอาหารเซเว่นอย่างดีเลย
ชูอันนี้ให้เขาดูเลยไหม
เนี่ย
ขนม
กาย มานั่งนี่แล้ว
แก
ฮะ
ชูให้เขาดูเลยไหมซองขนม
อะไร
ชูให้เขาดูเลยไหมซองขนม
เอามึงอิ่มมึงก็ไอ้นั่นไว้สิเอาไอ้ยางรัดไว้สิลมจะได้ไม่เข้าเอาไม่อิ่มก็กินดิ
ไม่อิ่ม เห็นเขาชูอย่างเงี้ย
ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ ท้องกูอยากกินไอ้นั่นจังเลยโอ้ยอย่าให้หยกไปซื้อไอ้ ชามะนาวให้หน่อยโซดามะนาว
ซื้อให้
จะไปซื้อไงโซดามะนาวอยู่ที่ร้านนู่น
เอา แกหยกไปบอกแล้วอย่าฝากซื้อมา ซื้ออะไรไม่รู้กับที่10 บาทมีหรือเปล่า
โอ้เนี่ยไปกินนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
ถ้าปั่นจักรยานไปงั้นตอนนั้นซื้อน้ำแข็งใส่มาให้แกก็เลยปั่นจักรยานไป
เดี๋ยวไปเลือกเสื้อผ้าใส่กะก้านะให้หยกไปปั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปโรงเรียน
ฮะพรุ่งนี้ไปแล้วเหรอ
อ้าวพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ย
เอาไว้ถูก
หยุดอะไรวันนั้นมันก็หยุดแล้ว หยุดวันเดียวพอเดี๋ยวจะไม่สอบไม่ทันเขา สอบไม่ทันเขา
วันนั้นเขาจะสอบอ่านแต่เพื่อนไม่ครบ
เออ ไหนโอ้ยเจาะให้ยายดูดิเจาะเป็นไหม เจาะเป็นไหมเจาะดิโอ้โหเจาะให้ยายดูเอาเจาะที่กดลงไปกดได้ไหมอุ้ยกดได้ไหมอุ้ยกดลงโอ้โอ้โอ้กดได้ไหมเอา
ตายแล้ว
เอาเกาะที่อ่ะโอ้โหอย่าเจาะแรงอย่างนั้นอ่ะกดลงไปดิ กดลงไปเลยกดแรงๆอืดโอ้โห เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะกด เอากดเอากล่องมันตั้งไว้เออเอากดเอ้ยเก่งว่ะโอ้ ต้องหัดให้ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเก่งดีจังเลย
ทำไมน้องกินหลอดเบี้ยวจังอะ
นะ เออดีแล้วเนี่ยกินอย่างเงี้ยแหละโอ้โหกินไมโลชอบกินไมโลเหรอ
ที่บ้านเราก็ขายกล่องละ10
อืม
บาทกล่องใหญ่อะ
เอออันโอ้ยกล่องขนาดนี้ก็พอแล้ว
กล่องเล็ก5 บาท
เออกล่องขนาดนี้พอแล้ววันกินวันละนิดละหน่อยก็ยังดี เออ
เอาอะไร
รถอะไรรถใหญ่มาเฮ้ยรถอะไรวะนะรถถมดิน ใช่ไหม
เขามาทำบ้านยายหมาน
โอ้รถถมดินนู่นน่ะโอ้นู่นน่ะนู่นน่ะ
เขามาทำบ้านยายหมาน
เออเหอเออ ว่ะ เออดูน่ะ รถถมดินเว้ย รถถมดินเว้ยเออ
อันนี้ฟ้ากำลัง
อ่ะ bye bye กล้องให้หน่อย bye bye กล้องให้ยายหน่อย bye bye ส่งจูบให้ยายให้กล้องหน่อยส่งจูบนะครับเออ
บอกแม่ตา
เอา bye bye